โอเคครับ ส่งงานซ่อมครับผม สูบดึงบนที่ลูกค้าส่งมารอบสองนะครับ ตัวนี้ เกจตัวนี้มันมีปัญหาแล้วนะครับ ลูกค้า test เมื่อกี้มันเริ่มค้างแล้วนะครับ มันค้างอยู่ประมาณ 500 นะครับ 500 PSI นะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำมันนะครับผม มันทำให้ไม่มีตัวหน่วงนะครับ หน่วงเข็มให้มันขึ้นนะครับ ก็อาการเสียหลักๆก็คือ O-ring นะลูกค้า นี่นะครับ O-ring ค่อนข้างที่จะเปื่อยนะครับ น่าจะเกิดจากความร้อนนะครับ เพราะตัวนี้มันไม่มีระบบรอยเย็นนะครับ เปื่อยทุกตัวเลยนะลูกค้า ตัวนี้ก็เปื่อยนะครับผม ก็เปลี่ยนยกชุดให้นะครับ แล้วก็บูชหัวสูบด้วยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ทำการ test นะ หลังซ่อมนะครับผม ขอ test สัก 4,000 PSI เหมือนเดิมนั่นเพื่อน เหมือนเดิมครับ อุดสายนะครับผม สายกรองเล็กนะครับ อุดสายนะครับ อาการที่มาลูกค้าบอกว่าลมมันรั่วนะครับ รั่วตรงข้างบนนี้ออกนะครับ มันเกิดจาก O-ring นะครับ O-ring มันเสียดสีแล้วมันทำให้เกิดรอยแตกนะ แล้วมันลมมันออกได้นะครับผม โอเคครับ จะทำการ test นะครับผม ขอ test หลังซ่อมนะครับ สัก 4,000 PSI นะครับผม โอเคครับ ปิดลมก่อนนะครับ ไม่มีเสียงรั่วแล้วนะครับ ลูกค้า นี่นะครับ เสียงเงียบแล้วนะครับ เข็มมันค้างนะครับ ผมขอ test สัก 5,000 เลยนะครับ โอเคนะครับ รอบนี้ 5,000 เลยนะครับผม ไหลลมนะครับ มันค้างอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ค้างอยู่ 500 PSI นะครับผม ส่งงานครับผม ก็ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ